Preview. Preview.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผม Big Big Apple Car นะครับ อยู่ในช่วงวอนรถดีต้องรถพี่แล้วป่ะนะครับ วันนี้เรามีอีกหนึ่งไอเทมเด็ดรถครอบครัวนะครับ มานำเสนอเจ้า Vellfire ปี สองพันสิบ มือเดียวออกห้างป้ายแดง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Vellfire คันนี้จะมีจุดเด่นและข้อดียังไงสำหรับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันครับ ครับผมอย่างที่เกริ่นไปนะครับ วันนี้เราจะเอาเจ้า Vellfire มารีวิวกันให้ดูแบบเจาะลึก ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่ารถลักษณะครอบครัวอย่างเงี้ยจะมีอยู่ สอง ตัวที่เป็นตัวโดดเด่นก็คือจะเป็น Alphard กับ Vellfire Alphard กับ Vellfire ต่างกันยังไงที่รูปลักษณ์ภายนอกก่อน Vellfire เนี่ยจะเป็นการออกแบบดีไซน์แบบไฟหน้า สอง ชั้นนะครับ ส่วน Alphard เนี่ยจะเป็นไฟหน้าเต็มนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆ ก็คือสังเกตจากไฟหน้านี้ก่อนเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูเจ้า Vellfire คันนี้นะครับ Vellfire คันนี้เนี่ยถูกออกแบบด้วยไฟหน้าแบบ สอง ชั้น ด้านล่างมีไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ลักษณะรูปลักษณ์กันชนด้านนอก มีเซ็นเซอร์นะครับกะระยะให้มีไฟตัดหมอก สภาพภายนอกนะครับกันชนสวยดี กระจังหน้าออกแบบมาเป็นแบบโครเมียมสวยงามนะครับ นี่ บอกก่อนเลย ทะเบียนนี้สวยๆแบบนี้ ไม่ต้องซื้อนะครับ ให้ไปด้วยยกให้ไปเลย ยกให้ไปเลยนะครับเดี๋ยวลองเดินไล่ตามมาดูพร้อมกัน เราพามาดูรีวิวด้านนอกก่อน ตัวถังนะครับ ไฟหน้าสวยเคลียร์เลนไม่มีเหลืองนะครับ ตัวถังสภาพดีนะครับ สีเสือดีนะครับ ไม่มีลงไม่มีรอยเลยนะครับรายละเอียดสวยงามนะครับ ประตูประตูดีไซน์ออกแบบมาเป็นสีโครเมียมตัดสีรถนะครับโอเคสวยนะครับ ตัวถังก่อนเดี๋ยวเราให้ดูตัวถังก่อน ตัวถังสภาพดีนะครับ สวยนะครับ ไฟท้ายอ่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันคล้ายๆกัน ไฟท้ายของเจ้า Vellfire ก็จะเป็นลักษณะเป็นสองชั้นเหมือนกันนะครับถ้าเป็น Alphard ก็จะเป็นไฟเต็มๆใหญ่ๆนะครับอันนี้ไฟ Vellfire ก็จะเป็นสีขาวสวยนะครับ ตัดบานหลังโอ้สวยงามนะครับ กันชนหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ครบทุกจุดนะครับทำให้ง่ายแก่การถอยและการขับขี่ในการใช้งานนะครับทีนี้มาดูด้านฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายนี่จะมีกระจกมองมุมให้นะครับจะเห็นมุมด้านซ้ายกับมุมด้านหน้ากันชนนะครับออกแบบกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับประตูกว้างอย่างที่บอกคล้ายๆกันอ่ะนี่ อีกหนึ่งจุดเด่น มันก็คือจะเป็นตัวของเจ้า keyless สามารถกดล็อกแล้วกดเปิดจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ประตูเป็นสไลด์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนี่ เป็นสไลด์ไฟฟ้าโอเค นะครับรายละเอียดสวยงามนะครับด้านฝั่งซ้ายก็ โดยรวมรอบคันของเจ้ารถคันนี้ถือว่าสภาพเกือบจะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่มีรอยเลยสภาพสีนะครับดีเกือบทั้งคันเลยต้องบอกก่อนแทบไม่มีรอยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของโครงสร้างของเจ้ารถคันนี้กันครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโครงสร้างกันว่ารถเจ้า Vellfire คันนี้มือเดียวออกห้างป้ายแดงโครงสร้างจะดีมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับ อย่างที่บอกนะครับเราก็จะทำการเปิด ให้ดูนะครับ ตลอดเลยนะครับ เจ้า Vellfire คันนี้มือเดียวออกห้างป้ายแดงนี่ ให้ดูเลยนะครับโครงสร้าง ตะโขงตะเข็บ ทุกอย่างนะครับ สวยคงเดิมนะครับ ไม่มีรอยการทำไม่มีอะไรเลยนะครับด้านในเหมือนกันนะครับน็อตก้งน็อตแก้มสวยเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วน ตู้นะครับ เหมือนกัน อย่างที่ผมเคยบอกนะครับรายละเอียดของโครงสร้างและตัวถังเนี่ยพวกนี้จะเป็นสติกเกอร์เดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะครับถ้าเกิดมีการทำสีหรืออะไรพวกนี้สติกเกอร์พวกนี้จะหายไปนะครับรายละเอียดสติกเกอร์สวยเดิมอยู่ครบนะครับไม่มีการทำสีจับไม่มีรอยสะดุดของรอยมือเลยเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างเหมือนกันนะครับ อยากเปิดให้ดูเลย อ่านี่ อย่างที่ผมบอกครับตะคงตะเข็บ สวยเดิมนะครับเดิมๆเลยเดิมๆเลยต้องบอกก่อน เดิมๆเลย อ่ารายละเอียดนะครับรางน้ำด้านในนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับสวยเดิมนะครับไม่มีรอยกันชนนะครับด้านประตู เหมือนกันนะครับด้านในนะครับสติกเกอร์สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ สีสันดีนะครับไม่มีรอยการทำด้านในอันนี้ในส่วนของโครงสร้าง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายรถต่อครับ อ่า ท้ายรถนี่ มีกล้องด้วยนะต้องบอกก่อนมีกล้องถอยหลังด้วยตรงนี้ โอเค ในส่วนของท้ายรถเหมือนกันอย่างที่ผมเคยบอกนะครับพวกน็อตตะเข็บ นะครับทุกอย่างสวยเดิมสติกเกอร์นะครับเดิมๆมาจากโรงงานนะครับไม่มีร่องรอยการทำรายละเอียดเลยตะคงตะเข็บเรื่องของฝาท้ายสวยเดิมนะครับไม่มีการเดินใหม่หรือการทำเลยอันนี้ในส่วนของด้านท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านฝั่งซ้ายกันครับ ฝั่งซ้ายนะครับในเรื่องของโครงสร้างอย่างที่บอกนี่ติ๊กกงติ๊กเกอร์ อยู่ครบ อยู่ครบ ทุกจุด อยู่ครบนะครับ ตะเข็บ ให้ดูเลยนี่ เดิมๆสวยๆนี่ หมุดหมด ทุกอย่างอยู่ครบ โอเคครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของประตูหน้าประตูหน้าเหมือนกันนะครับนี่จะมีบอกสติ๊กเกอร์นะครับเพจตัวถังรถมีอยู่คงเดิมไม่มีรอยการทำสีไม่มีอะไรนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ รายละเอียดให้ดูตะเข็บเหมือนเดิม นี่ตะเข็บสวย ดีนะครับ ไม่มีการทำไม่มีอะไร อยู่ครบหมุดหมดทุกอย่างอยู่ครบ ทุกจุดรายละเอียด อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ เอาละครับเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับในห้องเครื่องว่าสภาพตัวถังจะสวยขนาดไหน นี่ ชมเลยนะครับรายละเอียดตัวถังนะครับอย่างที่ผมบอกน็อตเนิร์ดไม่มีรอยขยับตะคงตะเข็บ โลโก้นะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ นี่ ให้ดูเลยจากซ้ายไปขวาน็อตเนิร์ดทุกตัวด้านในเห็นไหมครับน็อตกงน็อตแก้มนะครับไม่มีรอยการถอดการทำด้านหน้าคานด้านหน้าตัวเลขนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบนะครับรูกลมนะครับรอยเชื่อมรอยอาร์คทุกอย่างอยู่เดิมเลยนะครับในห้องเครื่องนะครับให้ดูในสภาพในห้องเครื่องก่อนในห้องเครื่องสภาพค่อนข้างจะดีไม่มีรอยรั่วซึมของคราบน้ำมันให้เห็นอยู่เลยนะครับแสดงว่าเจ้าของเดิมใช้ค่อนข้างรักษาแล้ว service ครบทุกระยะรายละเอียดนะครับอย่างเช่นพวก น้ำมันเบรกน้ำหม้อน้ำทุกอย่างคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเรื่องของออปชันที่ภายในกันต่อครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดภายในและออปชันนะครับภายในนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับสภาพดีเป็นหนังสีดำนะครับพวงมาลัยออกแบบมาเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะครับสี่ก้านมีปุ่มควบคุมนะครับวิทยุปรับโหมดนะครับปรับแอร์ปรับอะไรได้จากที่พวงมาลัยเลยนะครับถัดมาตรงกลางด้านของแดชบอร์ดนะครับก็จะเป็นในส่วนของวิทยุตรงกลางนะครับต่ำลงมาจะเป็นในส่วนของการแอร์นะครับปรับสามารถปรับออโต้แยกอุณหภูมิอิสระได้ซ้ายขวาเกียร์เป็นแบบเกรดไทนะครับเป็น Tiptronic ได้ในตัวนะครับ ออปชั่นตัวรถเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับทั้งสองตัวนะครับทั้งตัวคนขับแล้วตัวฝั่งคนนั่งนะครับ ด้านบนตรงกลางนะครับเป็นปุ่มควบคุมประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยประตูกับสลูปนะครับเดี๋ยวผมเปิดสาธิตให้ดู อ่าสามารถกดเปิดกดปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนกันนะครับเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของซันรูฟด้วยนะครับสามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้เลย อ่า นะครับ โอเค ซันรูฟจะมีให้สองตอนนะครับมีตอนด้านหน้านะครับกับด้านหลังนะครับแต่ตอนด้านหน้าจะเป็นการเปิดแบบแมนนวลนะครับก็ให้ได้แค่ทางใสให้มันดูสว่างมากขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในต่อกันอีกทีครับ เจ้า Vellfire นี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับสามารถเปิด automatic จากทางมือเปิดได้ ปรับจากสวิตช์ตรงกลางได้เปิดจากรีโมทได้เหมือนกันนะครับตัวเบาะนะครับอย่างที่เราเห็นนะครับสามารถปรับสไลด์เดินหน้าถอยหลังนะครับมีปุ่มปรับทอดน่องนะครับนี่ให้วางขาตรงส่วนนี้อ่านะครับ ปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับพิงปรับนอนได้ในส่วนของตัวนี้ อ่านะครับส่วนนี้ โอเคครับในส่วนของภายในนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วปุ่มการ control ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับถูกติดตั้งอยู่ในตำแหน่งลักษณะที่มือสามารถกดสั่งงานได้เลยนะครับตัวปรับแอร์นะครับสามารถปรับได้จากตรงทางด้านบนนะครับมีปุ่มปรับเปิดสลูปได้ปรับแอร์ได้ปรับอุณหภูมิได้นะครับมีดับช่องแอร์นะครับที่นั่งละหนึ่งตัวเลยนะครับทำให้เย็นสบายแน่นอนนะครับและอย่างที่ผมบอกในส่วนที่นั่งตอนที่สองเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับมี space ในการเคลื่อนเบาะเดินหน้าถอยหลังหรือการนั่งพิงนะครับทำให้ค่อนข้างจะเป็นอิสระนะครับโดยส่วนตัวนะครับไม่ติดจากเรื่องของคนขับไม่ต้องเป็นห่วงที่นั่งตอนที่สามว่าถ้าถอยหลังไปชิดไปหรืออะไรไงไปสามารถนั่งได้แบบอิสระเลยค่อนข้างจะกว้างมากครับในส่วนของตอนที่สองครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตอนตอนด้านสามครับตอนใน โอเคอย่างที่ผมบอกครับภายในเนี่ยสามารถเดินได้เลยแต่จริงผู้ใหญ่อาจจะติดนิดนึงนะเหมาะกับเด็กมากกว่านะครับในส่วนของตอนที่สาม อ่านะครับ ค่อนข้างนั่งสบายนะครับผมระดับความสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับมีแอร์ให้นะครับ ซ้ายขวาแยกกันเลยไม่ต้องห่วงเรื่องของอากาศจะร้อนเลยนะครับมีแอร์แยกให้เลยด้านหลังออกแบบมีที่วางแก้วมีที่เก็บของนะครับก็ค่อนข้างนั่งสบายนะครับขาเขอไม่ติดนี่ขนาดตัวที่สองถอยมาชิดแล้วนะ ยังนั่งได้กว้าง space กว้างมากนะครับปรับเบาะปรับพิงนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของท้ายรถนะครับ กว้างมากมีแอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับรอบคันเลยละเอียดมีครบเลยนะครับสภาพ สภาพคันนี้รายละเอียดภายในค่อนข้างดีมากครับผมดีมากเดี๋ยวเราจะไปลองเรื่องของอ่าการ test drive กันอีกทีหนึ่งนะครับ Vellfire คันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ให้อัตราการตอบสนองที่ดีและประหยัดน้ำมันนะครับ ในเรื่องของออปชั่นของเจ้าตัว Vellfire คันนี้ ก็จะมีในส่วนของตัวควบคุมความเร็วนะครับ อัตโนมัติหรือเรียกอย่างนึงว่า Cruise Control นะครับ อ่าเราสามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนทัศนวิสัยในการขับขี่ของเจ้า Vellfire คันนี้ถึงจะเป็นตัวรถที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่กระจกบานหน้าเนี่ยทัศนวิสัยกว้างแบบเต็มนะครับ เสา A นะครับมีขนาดไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับทำให้ทัศนวิสัยการมองจากซ้ายไปขวาค่อนข้างจะมองได้มุมกว้างมากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของอัตราการเร่งนะครับ ให้การตอบสนองที่ดีนะครับ มากดคันเร่งปุ๊บมาเลยทันทีนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว Vellfire คันนี้ครับผมโอเคครับ หลังจากที่เรารีวิวเจ้า Vellfire คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาอยู่ในขั้นตอนของการแจ้งราคาเจ้า Vellfire คันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอก Vellfire คันนี้มือเดียวออกห้างป้ายแดงปี สองพันสิบ ย้ำนะครับ ราคาที่ BIGAPPLE CAR เสนอขายเพียง แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทสำหรับรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงตัวถังไม่มีชนเลยนะครับ ไม่มีชนเลยต้องย้ำก่อนนะครับ ทาง BIGAPPLE CAR ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกด้วยก็คือ หนึ่ง รับประกัน สอง ปี สองหมื่น กิโลนะครับ ซ่อมศูนย์นะครับ ย้ำนะครับ รับประกัน สอง ปี สองหมื่น กิโลนะครับ ราคา แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจติดต่อทางแอดมินเพจได้เลย ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ BIGAPPLE CAR ของเรานะครับ มีช่องทางการซื้อขายออนไลน์ และมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้คุณลูกค้าถึงที่บ้าน ไฟแนนซ์ผ่านเราสไลด์รถไปส่งให้คุณถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ย้ำนะครับ แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อที่เพจ BIGAPPLE CAR ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยสำหรับคนที่ชื่นชอบการรีวิวเจ้า Vellfire คันนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง BIGAPPLE CAR ด้วยนะครับ เราอย่าลืมครับผม คิดถึงรถ คิดถึงเรา BIGAPPLE CAR ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube BIGAPPLE CAR ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ BIGAPPLE CAR หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู ห้า เลยค่ะ